รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เวลาข่าวภาคเช้าของคุณครับอยู่กับรายการข่าวห้าหน้าหนึ่งนะครับ
ในช่วงเย็นวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานพิธีเปิดนิทรรศการการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนจัดโดยคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.เพื่อเป็นการเผยแพร่ทำความเข้าใจโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งเก้าโมดูลวงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นสามสิบเก้าจังหวัดงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง กันยายนนี้นะคะโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนก่อนเซ็นสัญญาดำเนินโครงการค่ะทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าการจัดนิทรรศการในครั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลทำให้เกิดความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจประเทศหลักในการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการวางแผนปฏิบัติงานนะคะพร้อมนำประสบการณ์จากมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปัญหาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อแก้ปัญหาให้ตรงจุด ขณะเดียวกันพร้อมให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำโดยรัฐบาลจะนำข้อมูลไปชี้แจงและรับฟังความเห็นของประชาชนจากทุกๆจังหวัดเลยนะคะยืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินการทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เพราะเป็นโครงการของประชาชนทุกคนอยากเห็นน้ำที่เคยเป็นมหาอุทกภัยกลายเป็นน้ำเพื่อความมั่งคั่งของประเทศซึ่งเราต้องบูรณาการร่วมกันเพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ ช่วงนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส กลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ